เรื่องนี้ไปดูการจอดรถที่ทำเอาเสียวหลังกันเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ดิฉันพิไลลักษณ์สืบชนะกิจกุล อยู่ชลบุรีค่ะมีผู้หญิงขับรถมาจอดที่ลานจอดรถคือถอยหลังเข้าไป
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เจ๊คนนี้กำลังจะถอยรถเข้าจอดครับถอยพอแล้วมั้งเจ๊ ไม่ได้มันยังไม่ถึงที่กั้นล้อหลังเลยอ่ะขอเจอที่กั้นก่อนละกันนะไม่ต้องก็ได้ครับเจ๊เอาแค่นี้ก็พอไม่ได้ไม่ได้ล้อหลังต้องเจอที่กั้นก่อนไม่เจอแล้วไม่สบายใจ เข้าใจนะ เอาเจอ เอาที่กั้นไม่อยู่เอาเลยไหล โอ้โห ลงไปทั้งคนทั้งรถเลยนะครับโอ้อะไรกันวันนี้ และไอ้ที่กั้นนี่ก็ไม่เกรงใจเจ๊เลยปกติที่กั้นเนี่ยมันจะหยุดอยู่กับที่แต่ไอ้ที่กั้นอันเนี้ยมันหลุดได้ครับ เจ๊เลยไถลงมาหน้าแหงนลงคูข้างทางแบบเนี้ยโอ้โหไปดูอีกทีครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับคุณผู้ชมเจ๊คนนี้กำลังจะถอยหลังสังเกตดูไฟถอยหลังนะครับมันยังติดอยู่แล้วแกก็เหยียบเบรกไว้โดยที่แกลืมว่าแกยังไม่ได้ปลดเกียร์ให้เป็นเกียร์ว่างยังเข้าเกียร์ถอยหลังอยู่ครับและพอแกถอนเท้าออกจากเบรกรถมันก็ถอยหลังต่อแกก็ตกใจแทนที่จะเหยียบเบรกดันไปเหยียบคันเร่งนั่นแหละครับประกอบกับไอ้ที่กั้นเนี่ยมันไม่รักดีครับมันหลุดง่ายง่ายก็เลยพาเจ๊แกลงมาแหงนอยู่ในคูแบบนี้ครับดู ลงไปเลย แล้วดูดิ ยังไม่หยุดเหยียบคันเร่งนะครับล้อยังหมุนอยู่ตลอดเลยเพราะแกคิดว่าแกเหยียบเบรกอยู่เฮ้ยเจ๊ นั่นมันคันเร่งเจ๊ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ใส่เกียร์ถอยหลังเข้าไว้ รถก็ไหล ชนที่กั้นล้อตกลงไปในคูน้ำค่ะ
ดีนะที่เป็นแค่คูถ้าเป็นแม่น้ำมีหวังเจ๊ได้ถอยออกอ่าวไทยไปแล้ว
ขอขอบคุณคุณพิไลลักษณ์สืบชนะกิจกุลจังหวัดชลบุรีเรื่องถอยรถลงคู